ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอาเฮียนะวันนี้ มาต่อกันเลยครับกับ spy ของนิฟการ์ดนะ จากอาจารย์ทริเน็ตนะที่ ได้เบิกเนตรให้เรานะ ผมก็ได้มาแปลง deck เล็กน้อยนะ เพื่อให้ ประหยัดงบนะแล้วก็เล่นง่าย สำหรับเรานะ <laughs> ลองเอาไปปรับกันเองอีกทีนะ <coughs> อืม ยิงสี่ยิงสี่ยิงสี่ อ๋อการ์ดทองเราหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดโอ้โหเจ็ดใบเลยเนี่ย ค่อนข้างเสี่ยงสำหรับใบนี้ ที่จะเลือกการ์ดทองสุ่มมาสองใบให้เราเล่นนะ ก็พอได้ไหม สปายมีแค่ตัวเดียวนะสองตัวนี่หว่า อ๋อสาม กีบบีดเอ็นห้า ไม่โดน เลือดออกนะ อ๋อ ก็ ตั้ง ตั้งเด็กเลยแล้วกันนะเรา อ๋อ ยิงก่อนฮะใบแรกๆอาจจะโดนล็อกหรืออะไรได้นะ ไม่รู้เขามีใบที่จะเคลียร์หรือเปล่า ว้าวเสี่ยงดวงกันเลยทีเดียวฮะ เออ <laughs> ใบเล็กอะ อ๋อ ยิงสี่ป่ะอ่ะ ไม่มั่นใจฮะอาจจะโดนยิงสี่กลับมา <coughs> อุ้ย ตัดเข้าเด็กฮะ เออ ก็ดีฮะ เพราะว่าเราจะได้เก็บไว้เล่นใบอื่นได้เลย ให้มันสับเข้าใบบนหรือเปล่า top เนี่ย top of opponent deck เพราะงั้น ก็ <laughs> ลงมายิงฟรีเฉยๆ <laughs> คุ้มมากเลย <coughs> อุ้ย ยิงเข้าเด็กแล้ว แหม ใจคอ <laughs> เอ่อ เสียดายที่ สปาเบกับปีดยูนิคออนท็อป เอ่อ แท็กติก แท็กติกก็มีค่ากับยิง อืม จริงๆเข้าเด็กไปก็ดีอยู่นะ <laughs> ยิงมายิงกลับฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค เตรียมสปาย นะ สปาเบกับปี้ ออฟแดดออฟนั้นท็อป เด็ก อืม <coughs> มาแล้วฮะ สปายหรือเปล่าเอ่ย โอ้ แฮปสเตตัสพอดีเลย ว้าว อืม ผ่านก่อนก็ได้จ้า ยิงทหารออกกลับมาสองใบเลยเหรอ เออ ตายเพราะไม่ตาย เฮ้ย โอ้ มันสปาวด้วยเหรอ โอ้ no โอ้ ชิล โอ้ ยิงสี่ดันมีสองใบด้วยนะ อืม ผ่านหรือเปล่า นั่นไง เคลียร์ก็น่าจะดีนะ อ่า ตัดใบเทิร์นหน้าของเขาไปนะ ไม่งั้นมาถึงเขาก็จะมีสี่แต้มเลยใช่ไหม จริงๆใบนี้ก็ว่าจะเก็บไปสักใบหนึ่งนะ ลืมดู <laughs> น้ำลาย เด็กเขาดีนะ อากาศทองไม่ค่อยมาเลย หนึ่ง สอง สาม ว้าว ก็ได้ใบดีมากๆมาเลย อ๋อ มีไหมวะ อืม การ์ดทองหนึ่งสองสามสี่ห้า ลงป้อมก่อนแล้วกันนะ ลงไปน่าจะโดนยิงนะ ถ้ามาคู่นี้ต้องให้เล่นได้ทุกคู่นะ นั่นไง ไปฮะ เผยโฉม สปายแน่นอน <laughs> โอ้โห แล้วใบยิงเขาใช้ไป เอ่อ หมดแล้วนะ อืม ถ้าเกิดว่าเราเลือก อืม แต่ ใจก็ไม่พ้นม้าเราอะ เป็นตัวทำแต้มได้ดีมากๆเลย โอ้โห ยิ้มเลยอะ อือหือ บูสต์รอมาเลย อาจจะมียิงหกหรือเปล่า ยิงสามเก็บมาพอดีฮะ อืม โอ้ เอาโล่มากันพอดีแค่ทางนะ ว้าว หวังว่าสุ่มไปนะ จะได้ใบเยนนิเฟอร์เรา หรือ อาจจะดีกว่านั้น แล้วเป็นไปอย่างที่คิดไว้ฮะ <laughs> เอ้ย ยิงดิลูก อ่า แค่ยิงหมาไปอีกตัวก็แทบจะชนะเลยนะ อ่า มาแล้ว อ๋อ เขามีตัวนั้นแน่เลยอะ แย่แล้ว ยัดเด็กเข้ามาใส่เรา มีตัวอะไรนะ คองกริมอะไรอะนะ ถ้าจะไม่ผิด คองกริม นั่นแหละ เราใส่ ค่อยๆยิงฮะ แต่สปายเราไม่รู้จะไปดึงบลอนซ์ตัวไหนมาเลยเนี่ย บลอนซ์ยังไม่มาฮะ ว้าว ดึงไปเป็นศูนย์หรือเปล่าวะ <laughs> ก็มันเพิ่งสปาวเข้ามานะ <laughs> เฮ้ย ไม่ได้ มันเป็นในตัวโกเลมโง่นี่นะ เราจะทำไงให้มันออกมาดีวะ เออ เล่นสปาวก็ไม่ได้เนี่ย โอ้ แล้วดึงเจ้าใบนั้นไปเหรอ อ๋อ คอมโบกันแบบนี้เลย โอ้ อืม คอมโบได้ดีมากเลย สาม โอเค แต่มีตัวของกิมนั้นเราอาจจะ เนี่ยเนี้ยอาจจะสู้ไม่ไหว บูทเท่าไหร่เนี่ย สิบเลยเหรอ โอ้โห บูสต์เยอะมาก เลยต้องใช้เจ้าโง่นี่จริงๆฮะ อีกสองใบจะเป็นใบอะไรนะ อ๋อ บลีด วูดสปาวท็อปออฟแนนเด็ก เออ ใบสุดท้ายจะเป็นเยนนิเฟอร์หรือเปล่าเอ่ยหรือแบนิช เอ้า แค่สลับการ์ดเหรอ โอ้ <laughs> โอ้ย เกือบฮะตอนนี้มา สูสีสูสี จี จี ทำได้ดีฮะเขาสับการ์ดได้ใช้ได้อยู่นะ แต่ยังเล่นพลาดอยู่นิดหน่อย ถ้าเขาไม่พลาดนี่เราน่าจะแพ้เลยทีเดียว สำหรับเด็กนั้นก็น่าสนใจนะ ก็ ไว้เดี๋ยวจะ ลองคิดค้นมาใหม่นะ <laughs> สำหรับเด็กสลับการ์ดนะ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ